รอดยากผมบอกให้เลยรอดยากตอนนี้จะไปกินไปเที่ยวก็รีบๆไปนะจะไปไหนก็ไปจะไปเที่ยวกันให้สนุกก็ไป ไปเที่ยวก่อนสงกรานต์ให้สนุกสนานก็ไป เดี๋ยวหลังสงกรานต์มาฟังคำพิพากษาเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ไปเที่ยวนะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากนะคดีนี้เพราะว่าจากการที่ได้เป็นพยานในคดีนี้แล้วก็ได้มีการเบิกความ ผมก็ฝากไปถึงผู้ยูทูบเบอร์ของฝั่งจำเลยนะครับที่ยังแดกหญ้าอยู่นะมีการด่าผมสาดเสียเทเสียว่าผมเนี่ยทำไมถึง ไปตรวจสอบที่ดินแค่ไม่กี่ตารางวานะผมก็ฝากถึงยูทูบเบอร์เนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ เนี่ยในกลุ่มยูทูบเบอร์ของฝั่งจำเลยเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าหัดแดกข้าวซะมั่งอย่าแดกแต่หญ้าอย่างเดียวนะเพราะถ้าคุณแดกหญ้ามากๆเนี่ยคุณก็เป็นควายอ่ะเข้าใจไหมคุณยังเป็นควายอยู่วันยังค่ำเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ยอมเปิดหูเปิดตานะผมตรวจสอบเนี่ยในการทวงคืนแผ่นดินเนี่ยเอาผืนป่านะครับที่มีคนบุกรุกเนี่ยเอามาคืนแผ่นดินผมไม่ได้ทำเฉพาะคดีนี้คดีเดียวผมทำไม่รู้กี่คดีที่มีการบุกรุกป่านะดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าผมเนี่ยเลือกเฉพาะจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยเขามุ่งหวังว่าตรงนี้ จะเป็นคำชะโนด2เขามุ่งหวังที่จะทำเป็นพุทธพาณิชย์นะครับในการเอาไม้เนี่ยท่อนหนึ่งมาเอาผ้าสีพันมีการจ้างนางรำนะมีการเซ่นไหวมีการสารพัดที่จะอุปโลกในการทำเป็นพุทธพาณิชย์ พี่น้องประชาชนที่หลงงมงายนะจากไม้ตะเคียนก็เป็นไม้มะค่าแต้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นไม้อะไรโสระพีโสระพาอะไรเนี่ยนะครับ แม้เหลือแต่ตอก็ยังเอามาอ้างอีกว่า เจ้าแม่ยังสถิตอยู่ในตอไม้ นะ ผม ก็ เข้าใจแหละว่ามันเป็นเรื่องของการมองการธุรกิจทางการค้านะ แต่สิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ยคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคุณสร้างพญานาคที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับอาคารเนี่ยนะพญานาคก็คือโครงสร้างของอาคารที่คอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งมันอาจจะถล่มลงมาก็ได้ในอนาคตข้างหน้าถ้าหากคุณก่อสร้างโดยไม่มีวิศวกรรับรองไม่มีวิศวกรผู้ออกแบบอันเนี้ยคุณก็ทำผิดพรบควบคุมอาคาร2522นะครับโดยไม่ได้ขออนุญาตกรมป่าไม้ผมเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งที่พบเห็นการกระทำความผิดของบุคคลอื่นแล้วถ้าจะไม่เสือกเนี่ยมันก็คงไม่ได้หรอกโดยเฉพาะ มันเป็นเรื่องที่วางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโดยอาศัยความที่ หลอกให้คนเนี่ยหลงเชื่องมงายนะมา ขนาดมีกระถางธูป มีธูปมัด10 บาท ยังมาเถียงกับผมในศาลเลย จนผมก็บอกว่าคุณจะมาเถียงผมทำไม คือเขาฟ้องคนเรื่องบุกรุกป่าสงวนเขาไม่ได้ฟ้องคนเรื่อง ขายธูปเทียน นะ เป็นนักกฎหมายบางทีคุณต้องดูด้วยว่า คำฟ้องของพนักงานอัยการฟ้องคุณเนี่ยฟ้องคุณเรื่องบุกรุกป่าสงวนตามมาตรา 14 นะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องคุณเรื่องธูปเทียนไม่ต้องมาเถียงกับผมหรอกครับมันไม่มีประโยชน์นะเสียเวลาผมด้วยผมไปเนี่ยนะครับค่าเดินทางไปกลับ 6,000 นะครับไปกลับ 6,000 นะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยในการที่ ไปทำหน้าที่พลเมืองดีแล้วก็ ไปเอาคนผิดที่บุกรุกป่าสงวนมาลงโทษตามกฎหมายได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมภูมิใจมากกว่าคุ้มแสนคุ้มกับการเสียเงิน 6,000 บาทนะ ในคดีน้องชมพู่เนี่ย วันที่ 8 มีนาเนี่ยเดี๋ยวจะมาว่ากันตอนสุดท้ายเนี่ยนะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับว่า ในคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยเป็นคดีที่ผมภาคภูมิใจอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนเปิดคนแรกแล้วก็เป็นคนที่ ทำจนกระทั่ง มีคำพิพากษาในวันที่ 21 เมษายน 2565 นะ และทำให้ คนที่หลงงมงาย หยุด ที่จะเชื่อ ว่าอันนี้คือ นะครับพญานาค นะหรืองูเขียวเนี่ย ที่มีดวงตาเนี่ย มีเหล็กไหลจริงๆก็เป็นแร่อึมครึม นะเป็นแร่อึมครึมที่เป็นกลมๆนะคนที่เป็นเอามาก็รู้อยู่นะ มีไม่กี่คนหรอกนะครับ ลงทุนพญานาคเนี่ยยังจ่ายเงินให้เขาไม่ครบเลยนะจ่ายค่าก่อสร้างให้เขาไม่ครบเลย คุณก็สร้างศาลสร้างอะไรสารพัด เอาพระพุทธชินราชมาเนี่ยก็ไม่ได้ขออนุญาตนะ สุดท้ายก็ต้องเอาไปอยู่ที่วัดนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ ถ้าเราไปสนับสนุนคนพวกนี้ นะโดยการหลงเชื่อแล้วมีเจ้าที่รัฐเนี่ย ไปบอกไอ้แจ๋วจ๋าเนี่ยนะ แจ๋วจ๋านี่ก็แปลกนะ ไปกล่าวหาตำรวจไม่มีหลักฐานในคดีชมพู่ ไปกล่าวหานะ ไปกล่าวหากระบวนการยุติธรรมนะว่าไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆเหล่านี้ จริงๆเนี่ย ผมกลับมาเที่ยวเนี้ยมาถึงกรุงเทพเที่ยวเนี้ย ผมจะทำหนังสือถึงสำนักพุทธ แล้วก็ปปป.เนี่ย จะเข้าค้นวัดนี่แหละวัดแจ๋วจ๋านี่แหละ อีกไม่นานหรอกคอยดูแล้วกันว่าผมจะเข้าตรวจสอบเหมือนที่ผมเข้าไปตรวจสอบวัดด่านพระอินทร์ของพระอาจารย์พลจนทั้งผม ตรวจสอบจนพระอาจารย์พลเนี่ยนะครับ ได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าพระอาจารย์พลเนี่ย ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายเงินของวัดก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ของแจ๋วจ๋าเนี่ยที่บ้าเหล็กไหลเนี่ยนะแล้วก็มีการมาชี้นำทางโลกทางธรรมเนี่ยว่ากระบวนการธรรมเนี่ยตำรวจจับแพะตำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวแจ๋วจ๋าจะเหนื่อย นะครับผมบอกให้เลยว่า คดีผมมันเยอะตอนนี้เพราะผมทำคดีสำคัญหลายคดี นะครับผมกำลังทำหนังสืออยู่นะจะตรวจสอบ วัดแจ๋วจ๋าสักวัน เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยบอกให้รู้เลยว่าก่อน8 มีนาเนี่ย ยังไงผมจะไปตรวจสอบแน่นอนวัดแจ๋วจ๋านี่ผมรับปากพี่น้องประชาชนเลยก่อน8 มีนาเนี่ยขึ้นไปแล้วอย่าให้เสียเที่ยวเพราะขึ้นไปทีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเป็นหมื่นนะครับมุกดาหารเนี่ยไปแล้วเขาต้องมีของฝันติดมือบ้าง เดี๋ยวจะขอกำลังจากปปป.ขอกำลังจากสำนักพุทธนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนะเข้าตรวจสอบวัดแจ๋วจ๋าหน่อยนะเข้าค้นเลยแหละนะออกหมายค้นวัดเลย นะครับว่ามีการทำผิดกฎหมายหลายอย่างไหมก่อสร้างได้รับอนุญาตไหมนะแล้วก็มีอะไรที่มันผิดกฎหมายไหมอมเงินวัดไหมอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับอันเนี้ย เดี๋ยวดูว่าแจ๋วจ๋าจะแจ๋วจริงไหม อัจฉริยะเนี่ยชอบเจอของจริง นะผมไม่กลัวหรอกนะเพราะว่าแจ๋วจ๋ามีทนายสมเกียรติเป็นที่ปรึกษาผมรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าแจ๋วจ๋าเนี่ยจัดให้ทนายสมเกียรติไปเป็นที่ปรึกษาให้กับพระพล นะมาเป็นทนายความให้กับจำเลยในคดีบุกรุกป่าสงวนดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเตรียมทนายไปเลยแจ๋วจ๋านะและเดี๋ยวดูว่าครั้งนี้ ทนายสมเกียรติจะแก้ให้แจ๋วจ๋าได้ไหม คราวที่แล้วเนี่ย เราแบบพี่แบบน้องเพราะพระอาจารย์พลเนี่ยผมไปตรวจเนี่ย ผมก็อยากตรวจสอบว่าเนี่ยมีการก่อสร้างถูกต้องไหมอะไรไหมนะครับเงินวัดถูกต้องไหมเมื่อเขาพิสูจน์ได้นะครับถึง2หน่วยงานก็คือสำนักพุทธแล้วก็ปปป.ผมก็ถือว่าก็ต้องยอมรับว่าพระอาจารย์พลเขาทำถูกต้อง ก็ต้องพูดถูกต้องเพราะเราจะไปปิดเบือนว่าเขาไม่ถูกต้องไม่ได้เราก็ต้องการันตีให้เขาแต่ของแจ๋วจ๋าเนี่ยนะมีการมอบเหล็กไหลเนี่ยน้ำหนึ่งเนี่ยให้กับจำเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นเหตุจูงใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวแจ๋วจ๋าก็จะรู้เองแหละว่ากระบวนการพวกนี้จะมีการตรวจสอบ น้ำหนึ่งเนี่ยแจ๋วจ๋ามาจากไหนนะแจ๋วจ๋าเราไม่ตอบคำถามแล้วกันเดี๋ยวถึงเวลาก็จะรู้นะครับนะ ก็เรียนให้ทราบนะทุกๆเรื่องนะ พี่น้องประชาชนครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่า ทนายชุดใหม่ของนายชัยพลวิภา กับภรรยาเนี่ย ก็คือเป็นทนายพี่เบิ้มนะครับหรือทนายสุรชัยนะครับที่อยู่พรรคไทยรักษาชาติเดิมนะครับผม ได้มีโอกาสให้เพื่อนผมเนี่ยถามนะก็สุดท้ายเนี่ยก็ทราบจากพี่เบิ้มเนี่ยก็คือทนายชุดใหม่ของนายชัยพลวิภาเนี่ยนะ ก็บอกว่านายชัยพลเนี่ยไปทั้งขอร้องนะทั้งอ้อนวอนทุกอย่างนะก็ ยอมมาเป็นทนายความให้ก็ต้องบอกว่าทนายเบิ้มเนี่ยนะครับเป็นทนายที่มีฝีมือแล้วก็เป็นทนายที่มีคุณธรรมนะแล้วก็ทำคดีตรงไปตรงมานะจากการที่ เราได้ มีการรู้จักกันอยู่แล้วนะทนายชุดเนี้ยนะครับผมก็เรียนให้ทราบนะครับว่าอย่าไปกังวลนะครับเพราะว่า ทนาย เบิ้มหรือทนายสุรชัยเนี่ยก็มีประวัติที่ขาวสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ช่วยคนผิดแบบใช้วิธีเขาเรียกว่าใช้เทคนิค แบบใครบางคน นะซึ่งชิ่งหนีไปก่อนนะ แล้วผมบอกได้เลยว่า เป็นทนายความที่สมน้ำสมเนื้อก็แหละนะซึ่ง ทนายชุดนี้ คนที่แนะนำให้รู้จักก็ พี่ สมเกียรติ นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ผมเชื่อว่า8 มีนาเนี่ยก็คงได้เจอพี่เขาที่ศาล นะครับในคดีน้องชมพู่ดังนั้นเนี่ย ก็ยินดีกับพี่เบิ้มพี่จะได้มานะทำหน้าที่เป็นทนายให้ฝั่งจำเลยวันที่8 มีนาในเรื่องของการนัดพร้อมนะครับแล้วก็จะมีการสืบพยานกันนะในคดีนี้คดีของน้องชมพู่คง เป็นคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราอยากเจอนะครับเพราะว่า ประวัติของพี่เบิ้มเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้ได้เลยนะครับทำงานฝีมือตรงไปตรงมา